สวัสดีครับผม วันนี้มาทดสอบ กบกระโดดแกวฮะขนาด สามจุดห้า เซน เป็นเหยื่อที่น้ำหนักเบานิดนึง แต่ใช้กับปลาเขี้ยวนี่ ไม่ปลาเขี้ยวครับปลาตัวเล็กๆนี่แหละ แถวบ้านผมปลาตัวไม่ใหญ่ ได้ผลดีมากเลย เดี๋ยวลองทดสอบดูฮะ ข้อแนะนำฮะเอาไปใช้นี่ เดี๋ยวไปใส่กับคันพวกสายใหญ่ๆคันใหญ่ๆตีไม่ออกผมช่วยไม่ได้ฮะ ใช้ชุดเล็กๆครับผม สาย พี อี หนึ่งฮะ รับรองตีออกตีไกลไปลิฟต์ อัดปลามันมาก เดี๋ยวทดสอบดูฮะ โอเคฮะ ลูกค้าเก่านี่รู้ดีฮะ ลูกค้าใหม่ ไปโดนกันได้ฮะ หมายนี้ยังไงก็ไม่มีตัวฮะ ชาวบ้านลงข่ายหมดแล้ว ดูครับ ฮะ กลืนลงคอแน่นอนตัวนี้ confirm ฮะ